มันคือมายาลาบนะถ้าแตะใบมันมันจะ
ยังไม่เพิ่งแตะดูกล่อง
รู้ไหมว่ามันคือวัชพืชชนิดหนึ่ง
พืชใหญ่
มายาลาบไง
เหรอ
มายัง
ตรงใบเนี่ยไม่ใช่ดอกใช่ไหม
แตะนะ แตะใบ
อือฮะ ไม่เห็นหูบเลย
เห็นปะ
หวายเหี่ยวเลย
นะหุบกิ่งด้วย
ไหนไหม
เห็นไหม
กลัวใหญ่เลยอ่ะ
มันจะเกี่ยวเกี่ยวด้วยมันตัวเนี่ยมันมีหนามหนามเกี่ยวด้วยนะล่ะ
หวีแก่ ทิ่มหวีเลยอ่ะ
เนี่ยพอมันสั่นสะเทือนปุ๊บมันจะหุบไปหมดข้างหลังก็หุบข้างหลังก็หุบดูดิ
นี่ชื่ออังกฤษไหม
ไม่รู้อ่ะไม่เคย search
แย่เนาะ ดอกสวยดอกสวย
เข้าใจอะเหมือนอันนี้เลยเหมือนแดนดิไลออนเลยปะ
หุบไปแล้วเนาะ เนาะ
เนี่ยพอสั่นนิดนึงก็ หุบทั้งใบเลย
ทั้งยวงเหรอ
เออ
แกงแกงแกงพืชอ่ะ
ไงล่ะ
สวยสิ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ดอกไม่
สนุกไหม
ตึงเลย
สนุกไหม
พอแล้วนะ